รองอธิการบดีฝ่ายกิจการทั่วไป ปฏิบัติหน้าที่แทนอธิการบดี มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยที่เคารพยิ่ง กระผม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพงษ์พัฒน์จิตตานุรักษ์ ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกิจการพิเศษ ในนามคณะดำเนินกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ และบำเพ็ญสาธารณกุศล เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมด้วยคณะทำงานดำเนินกิจกรรม ผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ และนิสิตจิตอาสา รวมถึงผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่มารวมกันณสถานที่นี้ รู้สึกปิติยินดีอย่างยิ่ง ที่ท่านได้เมตตามาเป็นประธานในวันนี้ กระผมขอรายงานโดยสังเขปดังนี้ ตามที่รัฐบาลได้มีนโยบายให้กิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ และบำเพ็ญสาธารณกุศลเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสมพระเกียรติทุกประการ ทั้งนี้ในส่วนการจัดทำโครงการและกิจกรรมต่างๆของรัฐบาล หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ให้ดำเนินการโดยน้อมนำแนวพระราชดำริ พระราชปณิธาน และพระบรมราโชบาย เกี่ยวกับการพัฒนาสิ่งแวดล้อม พัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้อยู่ดีมีสุข ซึ่งจะมุ่งเน้นให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมให้ได้มากที่สุด ด้วยเหตุผลและความจำเป็นดังกล่าวนี้ บุคลากรของมหาวิทยาลัย ทั้งผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ และนิสิต รวมถึงผู้มีเกียรติ ซึ่งได้มีฉันทามติรวมกัน จัดให้มีกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ และบำเพ็ญกุศล เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยการจัดกิจกรรมดังกล่าวนี้ มีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เพื่อร่วมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ อันเป็นการทำบุญถวายเป็นราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอง เพื่อให้บุคลากรทุกภาคส่วนของมหาวิทยาลัย นิสิตรวมถึงผู้มีความสนใจ ได้ร่วมกันพัฒนาพื้นที่ของมหาวิทยาลัย ให้สะอาดปราศจากสิ่งปฏิกูล อันเป็นการช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และส่งเสริมความเป็นมหาวิทยาลัยสีเขียว หรือ Green Energy University ข้อ สาม เพื่อส่งเสริมให้บุคลากรของมหาวิทยาลัยได้มีจิตอาสาร่วมกันเป็นเจ้าภาพ บำเพ็ญสาธารณประโยชน์และมีจิตสาธารณะ เพื่อความเจริญรุ่งเรืองของมหาวิทยาลัย บัดนี้ ถึงเวลาอันสมควรแล้วกระผม ในนามผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และมวลจิตอาสา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคที่มารวมกันณมณฑลพิธีแห่งนี้ จึงขอเรียนเชิญรองศาสตราจารย์ดรสุรพลสุยพรหม รองอธิการบดีฝ่ายกิจการทั่วไป ปฏิบัติหน้าที่แทนอธิการบดีเปิดกรวยราชการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ และกล่าวคำ อันสัญลักษณ์แห่งจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจพร้อมทั้งนำจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ลำดับสืบไปกราบเรียนเชิญครับ
ทั้งหมดตรง วันทยา ฮัต วันทยาฮัต เอามือลง
ไม่มีอะไรใช่ไหม โอเค มาพร้อมกันใช่ไหม ครับ พระคุณเจ้าว่าด้วยไหม พระคุณเจ้าก็ว่าได้นะครับ ขออนุญาตนะครับเป็นศัพท์บัญญัติที่เขียนไว้ว่าเราทำความดีด้วยหัวใจ ว่าพร้อมกันสามครั้งครับ เราทำความดีด้วยหัวใจ เราทำความดีด้วยหัวใจ เราทำความดีด้วยหัวใจ
ทั้งหมดตรง วันทยาฮัต เอามือลง
ลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญทุกท่านจะได้ถ่ายภาพหมู่ร่วมกันที่ด้านหน้าตรงนี้ขอเรียนเชิญ ทุกท่านนะครับผม เดินเดินแถวก้าวด้านมาด้านหน้าแล้วก็หันหน้าออกท่านที่เหลือนะครับขอเรียนเชิญด้านหลังตรงบันไดด้านบนได้นะครับผม ได้อีกแถวหนึ่งนะครับตรงบันไดด้านบนได้อีกแถวหนึ่งพระคุณเจ้าขอกราบลาพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับที่ด้านข้างพระบรมฉายาลักษณ์นะครับด้านบนนะครับ วันนี้นะครับผมผู้เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาของเรานะครับ เยอะนะมากนะครับผมมาทั้งส่วนกลางวิทยาเขตวิทยาสงฆ์ห้องเรียนหน่วยวิทยาบริการนะครับครบเลยนะครับที่มาร่วมกิจกรรมจิตอาสา ในวันนี้นะครับผมถือว่าทุกภาคส่วนของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยจริงๆนะครับ อาจจะ เดี๋ยวให้ช่างภาพดูนะครับว่าเข้าเฟรมครบทุกท่านไหมนะครับ
ครับถือว่าอบอุ่นนะครับวันนี้เราทำความดีด้วยหัวใจนะครับด้วยวาจาสามครั้งเมื่อกี้นะครับช่างภาพนะครับได้ ดูส่วนไหนที่ไม่ถึงนะครับแจ้งได้เลยนะครับ เฟรมไหนไม่ถึงแจ้งได้เลยนะครับ
ขออนุญาตฝั่งด้านโน้นตัดมาทางด้านนี้นิดนึงนะครับผม
อาจารย์สุวิทย์นะครับเลื่อนเข้ามาก็ได้ครับผม
เอ่อก็ได้มามาทางด้านนี้ได้ครับผม
ครับ
ครับก้าวเร็วนิดนึงนะครับผมเนื่องจากว่าช่วงนี้อากาศร้อนนิดนึงนะครับ
ครับเราทำความดีด้วยหัวใจครับวันนี้
อากาศร้อนนิดนึงนะครับ พร้อมกันนะครับช่างภาพพร้อมนะครับก่อนจะทุกท่านมองกล้องนะครับผมเดี๋ยวดูสัญญาณจากช่างภาพนะครับมีสื่อหลายสำนักครับ
สวยมากเลยนะครับยิ้มสวยมากเลยครับทุกท่านครับ เพราะว่าเราทำความดีด้วยหัวใจครับวันนี้
ยิ้ม ยิ้มได้นะครับทุกท่านยิ้มได้นะครับนึกว่า เป็นกิจกรรมที่ รวมใจชาวมหาจุฬาในการทำจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เพื่อ ถวายเป็นพระราชกุศลและก็เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาในวันนี้นะครับ มีไม้กวาดอยู่ด้านข้างด้านโน้นนะครับผมของกองอาคารเตรียมไว้นะครับร้อยกว่าด้ามด้วยกันนะครับไม้กวาดนะครับ
อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับซ้ายมือด้านด้านซ้ายของอาคารนะครับมีไม้กวาดหนึ่งร้อยด้ามนะครับแล้วก็ถุงขยะดำนะครับ
หลังจากเสร็จกิจกรรมแล้วนะครับขอเชิญรับข้าวกล่องได้ที่บริเวณลงจุดลงทะเบียนนะครับผมหลังจากที่เสร็จกิจสิ้นกิจกรรมแล้วเรามีข้าวกล่องแจกนะครับที่บริเวณจุดลงทะเบียนนะครับขอท่านรักษาสิทธิ์ด้วยนะครับมารับข้าวกล่องได้ที่บริเวณลงทะเบียนนะครับเฉพาะ
ครับ
คฤหัสถ์ครับผมเฉพาะคฤหัสถ์นะครับ พระคุณเจ้ามีน้ำปานะไว้ถวายครับผมมีน้ำปานะถวายพระคุณเจ้าครับ
อ่า
มีโยเกิร์ตที่เตรียมไว้นะครับแล้วก็มีน้ำปานะถวายพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับ
นะครับไม้กวาดอยู่ทางด้านโน้นนะครับไม้กวาดครับผม
รับไม้กวาดด้านโน้นได้นะครับผมแล้วก็มีถุงดำมีไม้กวาดนะครับเตรียมความพร้อมไว้นะครับ
มีถุงดำมีไม้กวาดนะครับ เพียงพอสำหรับการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์นะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าอาคารสถานพยาบาลก็กวาดได้นะครับกวาดได้
ได้ครับผมกวาดตรงไหนก็ได้ครับถ่ายภาพสวยแล้วก็อย่าลืมอัพโหลดรูปภาพของท่านในสื่อโซเชียลต่างๆด้วยนะครับในกลุ่มมหาวิทยาลัยก็ได้นะครับกองกิจการพิเศษก็จะไปรวบรวมนะครับภาพกิจกรรมต่างๆนี้นะครับเพื่อจะส่งรายงานต่อไปด้วยนะครับผม
ถูกต้องครับวันนี้เราทำความดีด้วยหัวใจ เสร็จจากการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์นะครับ ทางคณะทำงานแจ้งว่าให้ บุคลากรผู้บริหารทุกท่านนะครับ มารับข้าวกล่องที่จุดลงทะเบียนด้วยนะครับ
สำหรับส่วนงานที่จะบันทึกภาพในช่วงนี้ก็ได้นะครับ ส่วนงานต่างๆที่มาร่วมพิธีนะครับ จะรวมตัวกันมาบันทึกภาพบริเวณเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ แต่ละส่วนงานที่ร่วมพิธีก็ขอเรียนเชิญได้นะครับ ผมในช่วงนี้นะครับ
อ่า
ครับถือว่าเป็นกิจกรรมที่ทำให้เกิดความสมัครสมานสามัคคี
ไอสัมภาษณ์เหรอ วันนี้
นะครับ เป็นหนึ่งเดียวกันนะครับใน
เป็นวันที่ชาว
มหาจุฬาของเรานะครับ
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทั้งที่เป็นฝ่ายบรรพชิต และฝ่ายคฤหัสถ์ ซึ่งประกอบด้วยผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และนิสิตของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ต่างรู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ จึงปรารภวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของในหลวงรัชกาลปัจจุบัน เราตั้งใจทำจิตอาสาคือทำความดี ตามเกณฑ์คือทำความดีด้วยหัวใจ ก็คือการช่วยกันคนละไม้ละมือ พัฒนา สิ่งแวดล้อมในบริเวณพื้นที่ของมหาวิทยาลัย ซึ่งมีบุคลากรทั้งที่อยู่ในส่วนกลางและอยู่ในภูมิภาค ประกอบด้วยวิทยาเขต วิทยาลัยสงฆ์โครงการขยายห้องเรียน และหน่วยวิทยาบริการ รวมทั้งสิ้น สี่สิบห้า จังหวัด มาร่วมประชุมสัมมนาในเรื่องการเงินพัสดุการคลัง แต่ว่าในโอกาสที่ช่วงพักตอนเย็นนี้ ได้มาร่วมกันพัฒนามหาวิทยาลัยในพื้นที่ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยใน ที่วังน้อย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยการปรารภ ในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ตั้งใจทำความดี เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศล เพราะว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นสถาบันที่สำคัญยิ่งของชาติบ้านเมือง ความเป็นไทยที่อยู่ได้ทุกวันนี้ เพราะเรามีสถาบันพระมหากษัตริย์ ทรงเป็นหลักชัยให้พระสงฆ์นิกรชาวไทยมาตลาดตั้งแต่ต้นในการสร้างประเทศไทยจนถึงปัจจุบันนี้เป็นความภาคภูมิใจของชาวมจร ที่ได้ทำความดีด้วยหัวใจเพราะปรารภวันเฉลิมพระชนมพรรษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้
ไม้กวาดยังเหลืออีกแปดอันนะครับไม้กวาดยังเหลืออีกแปดอันสุดท้าย ด้านโน้นเลยครับ อุปกรณ์ทำความดีเหลือเจ็ดแล้วครับเหลือเจ็ดแล้วครับ เอาอันสุดท้ายครับไม้กวาดอันสุดท้ายจะเป็นของใครครับ ไม้กวาดด้ามสุดท้าย
วันนี้มาทำความดีเพื่อถวายในหลวงครับ
ขออนุญาตเพิ่มเติมนะครับ วันพรุ่งนี้นะครับผมช่วงเช้าทราบว่าคณะครุศาสตร์นะครับมีกิจกรรมตอนเช้านะครับ
ทำความดีเพื่อถวายในหลวง รัชกาลที่สิบนะครับ พระองค์นั้นเป็นผู้มีพระคุณอันประเสริฐนะครับผม
ตักบาตรนะครับช่วงเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีท่านที่จะร่วมกัน
วันนี้คณะสังคมศาสตร์ ทุกคณะนะครับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
ตักบาตรตอนเช้าครับที่หอพระไตรปิฎกนะครับพระสงฆ์เก้ารูปนะครับ
ได้มีโอกาสมาทำความดีเพื่อถวายในหลวงนะครับ
จากนั้นแล้วก็มีแห่เทียนด้วย ครับ
ก็ขอขอบคุณท่านมากครับ
ท่านเจ้าคุณอธิการบดีเป็นองค์ประธานในวันพรุ่งนี้นะครับในการรับบาตรนะครับ ท่านใดที่จะมาร่วมพิธีร่วมบุญร่วมกุศลกับคณะครุศาสตร์นะครับก็มาใส่บาตรพรุ่งนี้เจ็ดโมงครึ่งตอนเช้าที่พิพิธภัณฑ์พระไตรปิฎกด้านหน้านะครับผมที่อาคารที่พระไตรปิฎกให้อธิการบดีเป็นองค์ประธานในการรับบิณฑบาตในวันพรุ่งนี้นะครับผมจากนั้นแล้วนะครับมาลงทะเบียนนะครับร่วมอบรมเหมือนเดิมที่อาคารนี้นะครับแปดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณก็จะลงทะเบียนแล้วก็เข้าห้องอบรมกันที่ อาคารพระราชพิธีแห่งนี้นะครับผม
ต้องบอกว่าพรุ่งนี้นั้นถือว่าเข้มข้นมากเลยระดับวิทยากรนะครับเป็นวิทยากรจากด้านนอกเป็นผู้ว่าผู้ทรงคุณวุฒินะครับมาให้ความรู้แล้วก็ถ่ายทอดประสบการณ์นะครับ
ไหนล่ะ ครับ สวัสดีครับ
พรุ่งนี้เป็นเรื่องสำคัญมากครับผมเรื่อง
วันนี้เป็นวันที่
การอบรมสร้างนะครับผม
การระดมพลอีกครั้งหนึ่งของ
กระบวนการขั้นตอนต่างๆเยอะแยะนะครับ
บุคลากรมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี
ที่จะตอบคำถามให้ท่านได้สงสัยอยู่ในใจ พรุ่งนี้ก็มาถามวิทยากรได้นะครับ
จิตอาสา
ทั้งวัน
ทำความดีด้วยหัวใจนะครับโดยการนำท่าน
ช่วงนี้ตั้งแต่ช่วง
รองศาสตราจารย์ดรสุรพลสุยภูมิ
แล้วก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์
รองอธิการบดีฝ่ายกิจการทั่วไปซึ่งปีนี้ถือว่า
พระคุณเจ้านั้นก็จะเป็น ภายบรรณาการหน้าที่ของมหาวิทยาลัยนะครับ
เป็นการรวมบุคลากรฝ่ายคฤหัสถ์มากที่สุด
จุดลงทะเบียนมี โยเกิร์ตนะครับถวายแล้วก็มีนมเปรี้ยว
เนื่องจากว่ามี บุคลากรจากส่วนภูมิภาคมาร่วมพิธีอย่างคับคั่งครับท่านรองสมหมายครับขอแสดงความยินดีด้วยครับสวัสดีครับครับ
ขอความกรุณาเมตตา เมื่อทำกิจกรรมเรียบร้อยแล้วนะครับก็นำไม้กวาดมาคืนตรงนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับถ่ายภาพอัปโหลดลงในโซเชียลช่องทางของท่านนะครับจะเป็นช่องทางต่างๆที่ท่านมีหรือว่าในกลุ่มมหาวิทยาลัยนะครับเพราะว่ากองกิจการพิเศษจะได้ไปรวบรวมภาพต่างๆนะครับมานำเสนอในงานนะครับตามลำดับต่อไปนะครับ ถือว่าเป็น สิ่งที่เราแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีแล้วก็เป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกันนะครับ มีจิตอาสา มีจิตสาธารณะ จิตบริการที่ไม่หวังผลตอบแทน เรียกว่าจิตอาสานะครับดังนั้นเราเปรียบอาจารย์ว่าเราทำความดีด้วยหัวใจทั้งสามครั้งนะครับ
ตัวเนี้ยใช้ตัวนี้ส่ง
การทำความดีเนี่ยไม่ได้รับผลตอบแทนแน่นอน แต่บางครั้งก็ดีครับ แต่วันนี้เราไม่หวังผลตอบแทนนะครับ แต่กรวดน้ำร่วมกับโครงการอบรมของทองคำและทรัพย์สินนั้น จะแจกครับ อาหารสำเร็จรูปคือข้าวกล่องแจกนะครับ ด้านหลังกล่องนี้เลยครับผมถือว่าใส่กล่อง
กวาดที่กวาดที่
ท่านรองนะท่านให้อาทิตย์ให้ นะ ใจด้วยนะครับ วันนี้นะครับท่านธนบุรีทองนาครองผู้อำนวยการ กองสำนักงานที่ดินเกษตรและก็ชานรงค์สำนักวีรบนะครับรักษาการรองผู้อำนวยการกองการและทรัพย์สินนะครับเป็นขณะที่พิธีกรก็ได้ขอสิ้นสุดพิธีการเพียงเท่านี้นะครับ ในช่วงนี้ก็เรียนเชิญทุกท่านได้ทำกิจกรรมจิตอาสาไปครับเรียบร้อยแล้วก็ออกมาเข้ากล่องนะครับสามพักได้ตามอัธยาศัยครับผมครับถ้าเสร็จแล้วก็นำไม้กวาดกลับมาคืนไว้ที่ด้านหน้าอาคารที่เดิมนะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ